เมื่อเรารู้จักภูมิคุ้มกันทางใจกันไปแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาทำความรู้จักกับคำว่าวัคซีนใจ โดยวัคซีนนี้นะคะจะสร้างได้ในภาวะวิกฤตต้องอาศัยกระบวนการภายในชุมชนค่ะ จึงเรียกว่าวัคซีนใจในชุมชน ซึ่งหมายถึงมาตรการหรือกิจกรรมที่ส่งเสริมให้คนในชุมชนร่วมแรงร่วมใจกันในการแก้ไขปัญหา หรือวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นจนสามารถผ่านพ้นไปได้ และยังทำให้ชุมชนฟื้นคืนสู่สภาวะปกติได้ โดยประกอบไปด้วยหลักการ4สร้างค่ะ ซึ่งได้แก่สร้างความรู้สึกปลอดภัย สร้างความรู้สึกสงบ สร้างความหวัง และสร้างความเข้าใจให้โอกาสกันในชุมชน โดยนำหลัก2ใช้มาเป็นฐานสำคัญในการเสริมสร้างให้คนในชุมชน มีภูมิคุ้มกันทางใจที่เข้มแข็ง ซึ่งประกอบไปด้วย 1 ค่ะ ใช้ศักยภาพที่มีอยู่ในชุมชน ร่วมกับการใช้สายสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันในชุมชน นำไปสู่การลดปัญหาสุขภาพจิต และการแพร่กระจายของโรคโควิด-19 ได้ เพื่อให้จำง่ายๆค่ะ เราสามารถสรุปได้ว่ากิจกรรมใดๆที่ชุมชนใช้ในการสร้างสี่ภูมิคุ้มกันทางใจ เราเรียกว่าวัคซีนใจ และเราจะใช้2ใช้2อย่างในชุมชนมาร่วมฉีดวัคซีนใจนี้ กลายเป็นหลักการ4สร้าง2ใช้ที่ทุกชุมชนจำเป็นจะต้องรู้ เพื่อเป็นหลักการในการตอบสนองต่อวิกฤตต่างๆในอนาคต ทีนี้เราไปดูคลิปวิดีโอสั้นๆข้างล่างนี้เพื่อย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าวัคซีนใจในชุมชนคืออะไร